สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม อ่าคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเอื้องมัจฉานุครับ บานแล้วครับ บานเมื่อเช้านี่เองครับ ต้องรีบถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นครับ ศัตรูเยอะครับ ศัตรูเยอะมากครับ ทั้งกระรอกทั้งแมงภู่ครับ สีขาวปากเหลืองนะครับ ออกส้มนิดๆนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ เสียดายที่มันออกดอกออกช่อไม่ไม่พร้อมกันครับ ที่เห็นข้างหน้านี้มัจฉานุนี่ยังบานไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมเพิ่งจะบานเมื่อเช้า คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะบานเต็มที่แล้วครับ สวยครับสวยมีกลิ่นนิดๆครับผม พรุ่งนี้น่าจะหอมมากกว่านี้ครับ แต่ต้องรีบเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ ผมให้เพื่อนๆดูช่อนี้ครับ นี่ฮะ ไม่ได้เหี่ยวไม่ได้ร่วงอะไรนะครับ เป็นผลงานของ อ่าแมงภู่ครับท่านผู้ชม เพิ่งจะบานมาได้ประมาณสามวันครับ เนี่ยครับ ปีหนึ่งกว่าจะออกดอกครั้งหนึ่งครับ ก็โดนศัตรูครับผม ตัวร้ายมากเลยครับ เนี่ย สีขาวปากเหลืองออกส้มๆครับผม เป็นกำมะหยี่สวยงามมากครับ เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ครับ แต่เสียดายที่ออกช่อไม่พร้อมกันครับ ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะออกออกช่อดอกมากกว่านี้ครับ น่าจะ เห็นประมาณห้า ห้าต้นครับ ห้าช่อครับผม ส่วนปีนี้มาสามแล้วครับ เริ่มทยอยครับ แต่ว่าไม่พร้อมกันนะครับเนี่ย ออกไม่พร้อมกัน ซึ่งปีนี้ก็อากาศก็แปรปรวนครับท่านผู้ชม นะครับ การปลูกของ เอ่อเอื้องมัจฉานุก็ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ก็ หลักๆก็คือปุ๋ยออสโมโคสล่ะครับ ปุ๋ยละลายช้าครับ ส่วนการรดน้ำก็รด เฉพาะตอนเช้าครับที่ผมรดนะครับ เอื้องมัจฉานุไม่ต้องงดน้ำก็ได้นะครับ ไม่เหมือนพวกเอื้องสายหลวงใต้ เอื้องสายเอื้อง สายฟิลิปปินส์พวกนี้ครับ พวกนี้ต้องงดน้ำหรือว่าเหลืองจันทร์อะไรพวกนี้ครับ เราต้องงดน้ำเขา แต่มัจฉานุผมไม่งดน้ำนะครับ ก็ยังออกดอกให้เราได้เห็นนะครับ สวยครับ ถ้าเป็นหน้านี้ก็แนะนำให้ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับรดน้ำทุกวัน แล้วก็ฉีดยากันเชื้อราไว้ สองอาทิตย์ครั้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องอาทิตย์ละครั้งก็ได้ เป็นสองอาทิตย์ครั้งนะครับท่านผู้ชม ป้องกันโรคเชื้อราครับผม ที่มันมากับน้ำนะครับ บางทีน้ำเราอาจจะไม่สะอาดครับ ยิ่งหน้าฝนต้องอาทิตย์ละครั้งเลยครับ นะฮะต้นไหนที่ออกดอกเขาก็จะ แห้งอย่างนี้ครับ เขาก็จะตายไปก็จะมี แทงต้นใหม่ขึ้นมาแทนครับผม สลับกันอยู่อย่างนี้ครับ ขึ้นอยู่กับแสง แล้วก็ปุ๋ยที่เราให้ด้วยนะครับ หลักๆก็คือปุ๋ยออสโมโคสแล้วครับ ปุ๋ยละลายช้า แล้วก็ปุ๋ย เกล็ดบ้างครับ ปุ๋ยฮอร์โมนไข่ครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อ่าส่วนส่วนเอื้องมะลินะครับ ก็เริ่มแล้วครับ เอื้องมะลิเขาจะออกไปปลาย ลำต้นนะครับ เนี่ยฮะ เขาจะออกไปปลายนะครับ เขาไม่ได้ออกเหมือนดอกไม้ประเภทอื่นครับ ไม้ประเภทอื่นเขาจะออกในลำต้นนะครับ แต่นี่เขาจะออกไปปลายแล้วครับ ออกนี่ดอกเขาจะเขียวก่อนนะครับ ตุมๆนี่เขาจะเขียวก่อน อ่า พอเขียวแล้วพอบานแล้วก็จะเป็นสีขาวครับท่านผู้ชม นี่เริ่มแล้วครับ ส่วนออนซิเดียมก็เริ่มโรยแล้วครับ เหลืองจันทร์ก็เริ่มแทงช่อดอกครับผม บางดอกก็โรยไปแล้วครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูหวายบิดครับ บางคนก็เรียกว่าหวายเกลียว แต่ผมจะถนัดหวายหวายบิดครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม หวายบิดครับ หรือหวายเกลียวครับ บางคนก็เรียกหวายเกลียว บางคนก็เรียกหวายบิดครับ นี่ครับ มันก็สวยไปไปอีกแบบนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงให้สมบูรณ์นะครับ หวายบิดนี่จะออกดอกทั้งปีครับ ลำต้นผมก็หักครับ โดนกระรอก สวนผมศัตรูเยอะครับ โดนกระรอกกัด ไม่กระรอกก็เป็น แมงภู่ครับ อ่า ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ มาส่องเอื้องมัจฉานุให้เพื่อนๆได้ดู ก่อนจบคลิปนะครับ อ่า การปลูก อ่า ดอกไม้ป่านะครับท่านผู้ชม ผมย้ำเสมอว่า ให้งดน้ำนะครับ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งนะครับ งดน้ำครับ ถ้าไม่งดน้ำนี่ก็ จะไม่เห็นดอกครับ ก็จะเห็นลำต้นของเขาแทงขึ้นมาแทนดอกนะครับ เราต้องใจแข็งนะครับ เลี้ยงดอกไม้ป่าครับ เขาไม่ตายครับผม แต่ว่า ลำต้นเขาจะแห้งเหมือน เหมือน เหมือนกล้วยไม้กำลังจะตายครับ นั่นแหละครับ เป็นสัญญาณ อของการ กล้วยไม้จะออกดอกครับผม ต้องใจแข็งนะครับ อ่า โอเค ไปแล้วครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ ฝากเพื่อนๆ รอติดตามกันต่อไปครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนหรือท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ชื่นชอบในปุ๊กป๋อง channel ก็ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม สอบถามมาได้ครับ ยินดียินดีตอบทุกคำถามนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เพี้ยครับ เพี้ย ข้าวกิ่วครับท่านผู้ชม อันนี้ดอกแคคตัสครับท่านผู้ชม ท้ายคลิปจริงๆครับ ตั้งแต่ผมมาปลูกเอามาปลูกนะครับ ยังไม่เคยออกดอกให้เห็นเลยครับ ผมก็เลยจัดเลยให้อยู่กลางแดดครับ เดือนหนึ่งครับ ผมไม่เคยรดน้ำเขาเลยครับ ไม่ตายครับ แล้วเขาก็ออกดอกให้เราเห็นครับ สวยงามมากครับ สีเหลือง ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นดอกแคคตัสนะครับ ให้อยู่กลางแดด แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ทิ้งไว้เลย เดือนหนึ่งอะรดน้ำครั้งหนึ่งครับ ได้เห็นดอกแน่ๆครับ